ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านขาปูบุฟเฟ่นะคะ ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านนันดานะครับ อยู่ย่านซูซูกิโนะของเมือง่ซัปโปโรเกาะฮอกไกโด
ใช ซึ่งร้านนี้นะคะเมนก็มีความโด่งดังในเรื่องของขาปูบุฟเฟ่มาก
ครับ
ดูจากขาปูแต่ละขานะคะ ฟินสุดๆน่ากินมากนะคะ
น่ากินมากครับ
เป็นร้านดังที่ใครมาที่นี่ก็จะต้องมากินนะคะ ตอนนี้ขาปูของเรานะคะ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าขาปูที่นี่เนี่ยใหญ่ขนาดไหนนี่นะคะ อันนี้คือ5 นิ้วแล้วดูขาปูแบบใหญ่มาก วิธีการกินจานอาจจะเลอะเทอะเล็กน้อยเนื่องจากเรามีเวลาในการกิน100 นาทีเท่านั้นนะคะ เราก็ตัดนะคะ ตัดแบบนี้ นะคะ กรรไกรที่นี่คมมากนะคะ ต้องระวังด้วย แต่ว่าดีที่เขามีถุงมือให้นะคะ พอตัดเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้
โอ
เนื้อ้ปูแบบนี้นะคะ
โอ้โหใหญ่มาก
เดี๋ยวให้ดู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  เนื้อปูของเรานะคะ มือไม้สั่นมือไม้สั่น เนื้อปูใหญ่มาก อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
นะคะ เนื้อปูเยอะมากเลยนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันนี้นะคะ อันนี้พีคมากพีคมาก อันนี้นะคะ นี่คือปูนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะที่นี่ กิน ให้คุ้มกินให้ฟิน นะคะ คุณอ้วนน้ำลายไหลแล้วนะ
เรามีเคล็ดลับความอร่อย น้ำจิ้ม สุกี้
พันท้ายนรสิงห์อันนี้พก
แล้วก็ แหมโฆษณาให้เขาอีก
มาจากเมืองไทย
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ โอ้โห ถ้าติดมาด้วยเนี่ยสุดยอดมาก
จะฟินมาก
โออิชิเดส
นี่นะคะ และนี่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้คือพีคมาก นี่คือ เนื้อปูนะคะ
โอ้โหชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก
กินทันไหมเนี่ย
และนี่นะคะ
โอ้โห
คือเนื้อปูนะคะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ใหญ่กว่า5 นิ้วรวมกัน เพราะฉะนั้น ใครมาที่นี่ต้องไม่พลาดนะคะ กินแล้วนะ
นะคะ
จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำลายหกน้ำลายหก
อร่อยสุดๆ
โออิชิ